สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับแพรนะคะจากช่อง PARETY Channel นะคะคือคลิปนี้นะคะแพรจะบอกว่ามีน้องๆหลายคนยังมาถามอยู่ว่าพี่ทำไมหนูไม่เห็นขาวสักทีนึงเลยทำไมหนูใช้ตัวนั้นก็ไม่ขาวตัวนี้ก็ไม่ขาวตัวนั้นหนูใช้แล้วแพ้ตัวนี้หนูใช้แล้วมันไม่ดีวันนี้แพรจะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่อยากขาวไวทันใจขาวแบบเร่งด่วนหรือใครนะคะที่ชอบสารสกัดจากอาบูตินนะคะแพรจะบอกเลยว่าตระกูลอาบูตินล้วนๆเลยนะคะคลิปนี้ถ้าใครที่อยากขาวไวทันใจวันนี้นะคะแพรมีตัวเด็ดๆมาแนะนำเลยนะคะตัวนี้จะบอกเลยว่าทุกตัวนะคะที่แพรจะมารีวิววันนี้มีอยู่3ตัวเป็นตระกูลอาบูตินหมดเลยน้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอาบูตินคืออะไรเดี๋ยวจะบอกสั้นๆอาบูตินเนี่ยมันคือสารสกัดที่มาจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเขาจะเอามาผสมในครีมทาหน้าหรือครีมบำรุงผิวหรือเซรั่มบำรุงผิวซึ่งส่วนใหญ่จะถูกเอามาใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามนะคะก็คือมันจะช่วยลดรอยด่างดำลดความหมองคล้ำทำให้ผิวกระจ่างใสประมาณนี้นะคะความหมายของเขาว่าเฮ้ยอาบูตินคืออะไรหรือใครที่เคยใช้อยู่แล้วแล้วใครที่ชอบอยู่แล้วก็จะรู้ว่าอาบูตินเนี่ยมันจะช่วยเร่งขาวแบบมากๆและขาวไวสุดวันนี้3ตัวมาแนะนำแบบเด็ดมากเพิ่งมีโอกาสได้ไปเจอแล้วก็เลยได้ลองใช้นะคะเดี๋ยวแพรจะลงวิดีโอตอนที่ใช้ให้ดูแล้วกันว่าวิธีใช้มันใช้ยังไงเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าแบรนด์นี้นะคะ3ตัวนี้นี่เดี๋ยวแพรให้ดูก่อนนี่นะคะ3ตัวนี้แพรจะบอกว่า3ตัวนี้ใช้รวมกันและใช้ด้วยกันจะมาอธิบายทีละตัวนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะโอเคไหมเดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ Double White Powder เป็นสารสกัดมาจากอาบูตินเหมือนกันนะเดี๋ยวแพรจะให้ดูข้างในนี่ข้างในจะเป็นแบบนี้คือ packaging น่ารักมากตัวนี้นะคะ Double White Powder ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ก็คือเป็นสารตั้งต้นไม่ผสมแป้งใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นสารสกัดเพียวๆจากอาบูติน 55% ในกระปุกนี้นะเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีวิตามินซีเกาหลีอีก 30% นะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นวิตามินรวมอีก 15% คือจะบอกว่ากระปุกแค่นี้นะคะแต่ว่าคุณสมบัติเกินกระปุกมากค่ะตัวนี้นะคะเนื้อเขามันจะเป็นผงซึ่งเอาไว้ผสมกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะตัว2ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมตัวแรกผ่านต่อไปนะคะเป็นตัวที่2ตัวที่2จะเป็นตัวนี้นะคะแบรนด์คุณโหนกนะคะกระปุกใหญ่มากเห็นกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ250กรัมนะคะราคา650บาทซึ่งจะบอกเลยว่าในตัวนี้นะคะสารสกัดอาบูตินนะคะจากอเมริกาเลยนะตัวนี้เกรดของอาบูตินเนี่ยของอเมริกาดีที่สุดนะคะเนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้เนื้อครีมจะเป็นสีแบบครีมใสๆตัวนี้เขาการันตีเลยนะคะว่าเห็นผลภายในกระปุกเดียวถ้าเกิดว่าไม่เห็นผลเนี่ยเจ้าของแบรนด์ยินดีคืนเงิน2เท่าเลยนะคะคิดดูว่ามันจะดีขนาดไหนถ้าเกิดว่าคุณใช้แล้วไม่เห็นผลภายใน1กระปุกเนี่ยคืนเงิน2เท่าเลยนะคะลองคิดดูว่าเจ้าของแบรนด์การันตีขนาดนี้นะคะแล้วของจะดีขนาดไหนต่อไปนะคะมีอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มคอลลาเจนบูนะคะเพราะว่าเนื้อครีมเขาเป็นสีฟ้าใสๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะให้ดูนี่คือเนื้อครีมนะคะเขาจะเป็นแบบสีฟ้าๆใสๆแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะสารสกัดคอลลาเจนจากปลาทะเลเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของอาบูตินเช่นกันนะคะคือ3ตัวนี้ที่แพรบอกมาเนี่ยมีส่วนผสมของอาบูตินอัดแน่นมากๆและเกรดอเมริกาด้วยนะคะ คือแพรจะบอกว่าแบรนด์นี้มันดีตรงที่เจ้าของแบรนด์เขายืนยันนั่งยันยืนยันนอนยันเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่า1กระปุกเนี่ยของอันเนี้ยใช้แล้วไม่เห็นผลเขายินดีคืนเงิน2เท่า ตัวนี้คือตัวเด็ดบอกเลยว่าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่นำพาครีมนี่ครีมตัวนี้และตัวนี้มันจะยิ่งพาให้2ตัวเนี้ยซึมเข้าสู่ผิวได้ลึกมากๆ เพื่อที่จะไปกำจัดผิวที่มันดำแห้งกร้านหรือว่าดำมานานแห้งกร้านมานานแล้วก็คือจะช่วยให้ผิวที่หมองคล้ำเนี่ยดูกระจ่างใสปรับผิวให้สม่ำเสมอและซึ่ง3ตัวนี้ก็มีสารสกัดอาบูตินเหมือนกันเช่นกันนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใช้3ตัวนี้ด้วยกันนะบอกเลยว่ายิ่งเห็นผลไวมากๆจะยิ่งปรับระดับผิวของเราให้ขาวขึ้นเซตนี้นะคะทาได้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าที่เราอาบน้ำเสร็จเคล็ดลับในการที่จะทาครีมแล้วทำให้ครีมเนี่ยมีประสิทธิภาพทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพก็คือการที่เราออกมาจากห้องน้ำแล้วอย่าเพิ่งเช็ดตัวให้แห้งก็คือให้ตัวหมาดๆเข้าใจคำว่าตัวหมาดไหมคะคือห้ามปล่อยให้ผิวแห้งโดยเด็ดขาดแพรบอกเลยว่าทำไมถึงมาบอกรู้ได้ยังไงเพราะว่าแพรเคยไปฟังคุณหมอท่านหนึ่งที่เขาเป็นเกี่ยวกับผิวหนังเกี่ยวกับความงามของผิวหนังอะไรแบบนี้นะคะหมอบอกว่าการที่เราจะทำให้ครีมไม่ว่าจะเป็นบนใบหน้าหรือว่าจะเป็นผิวเราเนี่ยอยากให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานได้เต็มที่จะต้องทาตอนที่มันหมาดๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าหน้าแห้งแล้วบอกเลยว่าต่อให้ครีมราคาเป็นพันเป็นหมื่นนะคะก็ไม่เห็นผลแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปนำพาให้มันซึมลงผิวไงบอกเลยว่านี่เป็นความรู้และสาระมากๆนี่คือเป็นเคล็ดลับนะคะที่แพรรู้มาแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดคืออาบน้ำเสร็จปุ๊บตัวหมาดปุ๊บก็จะแบบว่าทาครีมไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้นะคะคือทาลงไปเลยตอนที่ตัวมันยังหมาดๆอยู่นะคะนั่นคือดีที่สุดส่วนเซตนี้นะคะที่ใครอยากจะใช้เหมือนแพรนะคะอยากจะขาวไวอยากจะเร่งขาวไวแบบแพรนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจนี้นะคะแบรนด์ของคุณโหนกนะคะตัวนี้เซตนี้เลยนะคะหรือสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะใครที่บอกว่าใช้ตัวนั้นตัวนี้มาไม่เห็นผลอยากฟื้นฟูผิวแบบเร็วๆในการที่เฮ้ยไปตากแดดมาไปว่ายน้ำมาไปออกแดดมาผิวแห้งกร้านผิวดำคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอใส่เสื้อแขนสั้นแล้วแบบว่าตรงนี้ขาวแต่ว่าตรงแขนที่โดนแดดเนี้ยดำอันนี้ก็จะช่วยปรับผิวให้สม่ำเสมอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทากันเลยดีกว่าค่ะว่าแพรทายังไงนะคะ เห็นไหมวิธีทาก็แค่นี้ง่ายมากๆเพียงแต่ขอแค่ขยันอดทนแล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีนะคะบอกเลยว่ามันจะเห็นผลแน่ๆนะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะแพรก็ฝากไว้ท้ายคลิปตลอดเลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเองนะคะว่าขยันทำแค่ไหนขยันทาแค่ไหนส่วนคลิปหน้านะคะมีเคล็ดลับหรือมีไอเทมอะไรเด็ดๆมาแนะนำอีกนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะและคลิปหน้าก็มาเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย